นิโคลเล่าทั้งน้ำตาความรักในอดีต ต้องบอกเลยว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ยังสวยและสาวมากๆ สำหรับนักร้องสาวนิโคลเทริโอก็ถือว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่เลี้ยงลูกชายมาได้โตจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งตอนนี้ลูกชายอย่างน้องทิกเกอร์ ก็โตเป็นหนุ่มหล่อมากๆเลยทีเดียวละค่ะ ซึ่งสาวๆคนไหนเห็นแล้วก็ต้องออกอาการกรี๊ดกราดกันหนักมากเลยทีเดียวและล่าสุดนิโคลก็ได้เปิดใจในรายการ Club Friday เล่าย้อนเส้นทางความรักของเธอในอดีต ที่เห็นจะเจ็บปวดที่สุด ทำเอาเจ้าตัวถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาพร้อมกับทิ้งท้าย ถึงอดีตคนเคยรักอย่างแมวจิรศักดิ์ว่าเจ้าตัวนั้นเป็นคนน่ารักสนุกสนานใครอยู่ด้วยก็จะเคลิบเคลิ้ม ซึ่งพิธีกรก็ได้ถามต่อว่ามีคนเตือนไหมว่าเขาเจ้าชู้ ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบว่ามีเพียบเลย จะถามเขาคำเดียวว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่า เขาก็บอกว่าไม่จริงก็จะเชื่อ จนกระทั่งเห็นด้วยตาตัวเอง ซึ่งตอนนั้นก็ปางตายเลยนะ ซึมเศร้าแล้วเวลาซ้อมอะไรอย่างนี้ ก็จะวิ่งไปร้องไห้ในห้องน้ำ ซึ่งเธอก็เล่าต่ออีกว่าก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตเซเว่น เราขอบัตรให้เขาแล้วทุกคนก็ลุ้นว่าเขาไม่มาหรอก แต่เขาก็มาแต่ว่าไม่ได้มาเฉยๆ เอากุญแจมาคืน ซึ่งนิโคลยังเปิดใจเล่าทั้งน้ำตาต่อว่าตอนนั้นที่ต้องตัดสินใจออกมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นการตัดสินใจที่ถูก เรานึกถึงลูกเป็นหลักแม้แต่วันที่ต้องมาเซ็นใบหย่า ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากไปถึงจุดนั้นอยู่แล้ว เราคงไม่ใช่เนื้อคู่ของพี่แมว นั่นเองล่ะค่ะ